นักเรียนใหม่นะครับ เราเพิ่งเจอกันสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเองนะครับ เดือนนี้ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าจัดเต็มนะครับ เราจะวอร์มนะครับกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับ ด้วยการวิดพื้น หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วขึ้นมายืนขาคู่ จะกระโดด jump squat หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับมาวิดพื้นอีก หนึ่ง ครั้งทำแบบนี้ให้ได้ ยี่สิบ ครั้งนะครับ นับยังไงก็คือวิดพื้น หนึ่ง กระโดด หนึ่ง นับเป็น หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองฝึกดูนะครับ เราจะเล่นท้องตามด้วยท้องนะครับ lying leg raise นะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ยกขึ้นยกลงนะครับ หรือเรียกว่า reverse crunch นะครับทำให้ท้องล่างทำงานต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจะเล่นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งนะครับ แล้วแต่โครงสร้างของร่างกายนะครับ เริ่มต่อด้วยวิดพื้น สอง ครั้งแล้วกระโดดอีก หนึ่ง ครั้งเห็นไหมเพิ่มความยากเป็นเน้นหน้าอกมากกว่าเน้นขานะครับ ลองดูนะครับ นี่คือเป็นคลิปตัวอย่างสั้นๆ ง่ายๆ ถ่ายเร็วๆนะครับ ลองดูว่ามีประโยชน์หรือเปล่านะครับ ไม่มีกดข้ามถ้ามีดูให้จบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมวันนี้อาจจะเหมาะสำหรับบางคนนะ ลูกค้าไม่แข็งแรงแต่มีความตั้งใจนะครับ วิดพื้น สอง ครั้ง กระโดดขาคู่ขึ้นยืนจ้ำหนึ่งครั้งแล้วลงไปใหม่ อันนี้น่าจะได้ประมาณ สิบ ครั้ง เห็นไหมแขนเริ่มหมดแรงละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาฝึกหน้าอกนะจะใช้ต้นแขนด้านหลังนะครับ เรียกว่า triceps ช่วยเสมอนะครับ วนมาเล่นท้องใหม่ ผมจะเล่นแบบนี้ สาม รอบนะครับ ท้องเป็นท้องล่างเท่านั้นนะครับ ยกขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าฝึกช้าๆนะครับ ไม่ต้องเล่นเร็วนะครับ ช้าๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เน้นตอนลงดีๆ เวลาตอนลงเป็นแรงต้านถูกไหม เพราะฉะนั้นใครที่ไม่เคยฝึกท้องไม่แข็งแรงต้องฝึกนะครับ เปิดเปิดด้วยอะไรดี เปิดด้วยอกดีกว่านะครับ Incline Chest Press นะครับ ข้างละ ห้า กิโลนะครับ เล่นแบบนี้ให้ได้ ยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเล่นได้ประมาณ สิบห้า เริ่มสั่นแล้ว เพราะฉะนั้นเล่น สอง มุมนะครับ จับแคบกับจับกว้างนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เล่นครั้งแรกเนี่ยเอาจำนวนครั้งเยอะๆ น้ำหนักไม่ต้องเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าบาดเจ็บหนักเนี่ยจะเล่นต่อไม่ได้นะครับ เล่น lat pull down นะครับ หลังด้านนอกหลังกว้างนะครับ ดึงลงมาชิดหน้าอกค้างแล้วค่อยๆขึ้นหายใจเข้า ดึงลงหายใจออกทำช้าๆกางศอกให้กว้างนะครับ จริงๆต้องค้างตรงหน้าอก สอง วิ แล้วค่อยๆขึ้นนะครับ ลองปรับมุมให้เหมาะสมกับแรงดูนะครับท่านี้จะค่อนข้างเหมือนหน้าอกจะเล่นได้หนักนะครับ รู้สึกยากนะครับ โฟกัสยากนะครับ หลังล่างสำคัญมากนะครับ เราจะเริ่มจากมือเปล่าก่อนนะครับ ปรับเบาะต่ำกว่าข้อต่อสะโพก สอง นิ้ว ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกเวลาเล่นท่านี้ให้มองไปข้างหน้านะครับ ทุกคนที่ผมฝึกเนี่ย นอกจากรูปร่างจะดีขึ้นแล้วเนี่ยต้องแข็งแรง เพราะฉะนั้นโปรแกรมของผมจะต้องทำให้เขาแข็งแรงขึ้นนั่งได้นานขึ้นทำงานได้นานขึ้น อันนี้จะลดน้ำหนัก หก กิโลละเห็นไหมครับ มาไม่ถึงเดือนเล่น หก กิโลได้แล้วเก่งไหมล่ะเล่นให้ได้ ยี่สิบ ครั้ง สาม เซต ถ้าเล่นได้ ยี่สิบ แสดงว่าไม่หนักจนเกินไป นี่จะเล่นหลังนิดนึง ต้องเล่นหลังท่าไหนที่จะทำให้เขาเกร็งทั้งตัว แล้วก็ฝึก control กล้ามเนื้อได้ดีนะครับ จะเล่นเป็น barbell bent over row นะครับ ก็คือจะคว่ำตัวลงแล้วดึงเข้าสะดือแล้วลงช้าๆ พยายามทำให้หลังขนานพื้น ลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออกนะครับทำแบบนี้ไปให้ได้สัก ยี่สิบ ครั้งแสดงว่าไม่หนัก นะครับ เอาหลายๆมุมให้ดูแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ดึงเข้าสะดือแล้วค่อยๆลงนะครับ ตอนดึงขึ้นเนี่ยเร็วได้ แต่เวลาตอนลงให้ช้าๆต้านๆไว้นะครับ ใครที่หลังไม่แข็งแรงนะ ลองฝึกดูนะครับ ไม่ต้องกระชากไม่ต้องเล่นเร็วเดี๋ยวหลังเคล็ด นะครับ สามสี่ เซตก็ได้นะครับ ต่อด้วยหน้าอกนะครับ อกตรงกลางนะครับ bench press ธรรมดาบาร์เบลนะฮะ เล่นให้มาคงเคงนิดนึง เราจะใช้กล้ามเนื้อมาช่วยเยอะหน่อย นะครับ เล่นนิ่งๆไปแล้วถูกไหม โหลดน้ำหนักหนักไปแล้ว อันนี้เล่นบาร์ธรรมดา ไม่ต้องหนักมาก บาร์บาร์เปล่าก็ยี่สิบโลแล้ว ถ้าเล่นท่านี้ได้ไม่ถึงยี่สิบแสดงว่า ไม่แข็งแรงจ้ะ สรุปลูกค้ายังไม่แข็งแรง เพราะว่าเล่นได้เซตหนึ่งสิบห้า เซตหนึ่งสิบหก อะไรแถวเนี้ย ประมาณสิบแปด ไม่ถึงยี่สิบ แสดงว่าหมดแรงละ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มันไม่ยากจะเกินความสามารถ ผมจะเล่นสองท่าติดกันทั้งหลังแล้วก็อก นะครับ เล่นหลังก่อน นะครับ เพราะอกยังได้นอนพัก อ่า นี่คือเทคนิคของผมนะ ลองฝึกดูนะครับ ท่าละยี่สิบ ท่าละยี่สิบ นับเป็นหนึ่งรอบ เล่นเหนื่อยๆเลยติดติดติดกัน อันนี้ drop น้ำหนักลงจากบาร์เปล่าไม่ไหวเห็นไหม เหลือสามสิบปอนด์ละ นะครับ อ่า เอาให้ง่ายลง สามสิบปอนด์ก็เกือบไม่ถึงยี่สิบจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ง่ายนะ โปรแกรมนี้จบด้วยท้องดีกว่านะครับ ยกหัวเกร็งท้องบน ยกขาเกร็งท้องล่างนอนเล่นเบาะเดิมเลยนะครับ นิ่งๆจะทำสิบห้าวิสามเซต มีอาการผมบอกเลย เซตสุดท้ายผมฝืนประมาณสักยี่สิบสามสิบวิ นะครับ ลองดูโปรแกรมนี้ง่ายๆ เอามาสั้นๆ ง่ายๆ กระชับ ได้ใจความลูกค้าเจอกันไม่ถึงสองอาทิตย์ นะครับ สองสัปดาห์ แข็งแรงขนาดนี้เดี๋ยวมาดูกัน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือนจะเปลี่ยนไปยังไง เดี๋ยวผมจะลีนให้กล้ามชัด แล้วก็ปรับหน้าอกกับหัวไหล่ให้เต็มกว่านี้ นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เคสนี้นานๆจะมีผู้ชายทั้งที โอเคนะครับ บ๊ายบาย